คุณผู้ชมคะมีเรื่องสลดแต่เช้าเลยที่เชียงใหม่เจ็ดโมงเช้าวันนี้ สามีฆ่าภรรยาเสียชีวิตคาที่นอน
โอ้ย
พอถูกจับได้ตอนแรกอ้างหลอน
อ่า
บอกหลอนไม่รู้ตัวตอนก่อเหตุ
ครับ
คุยไปคุยมามันไม่ใช่หลอนแล้วล่ะค่ะมันน่าจะเป็นสาเหตุที่ว่าทะเลาะกัน
อ่า
แล้วเครียดอ้างว่าเมียไม่สนใจเมียปันใจให้ชายอื่นแล้วก็ก่อเหตุฆ่าเมีย
ครับ อืม
เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะคะในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นี่ค่ะในห้องนอนห้องนี้พบร่างของนางจารุวรรณอายุสามสิบสี่นอนจมกองเลือดอยู่บนที่นอน
ครับ
มุ้งยังกางอยู่เลยถูกยิงค่ะกระสุนเข้าราวนมด้านขวาเสียชีวิตตอนที่ตำรวจสภ.แม่แจ่มไปถึงน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนสามีของผู้ตายนายอาสาอายุสามสิบสามเขาก็ไม่ได้หนีนะคะ
ครับ
ก็นั่งรอให้ตำรวจมาจับอยู่ในบ้าน นายอาสารับสารภาพทุกอย่างบอกว่าเป็นคนยิงภรรยาเอง ตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า ดื่มเหล้าทุกวันแล้วภรรยาไม่ค่อยสนใจ ทะเลาะกับภรรยาเลยเครียดมันสะสมเริ่มจากภรรยาไม่สนใจวันๆเอาแต่ออกไปทำไร่ทำสวนกลับมาไม่คุยด้วย ดูแต่ลูกไม่สนใจตัวเองเลย
ครับ
ตัวเองจะทำอะไรภรรยาก็ไม่สนใจเลยไม่คุยด้วยเลยก็เลยเครียดหันไปดื่มเหล้า แล้วก็คิดไปเองว่าภรรยาอาจจะนอกใจมีผู้ชายคนอื่นโมโหคว้าปืนมายิงภรรยาตาย พอภรรยาตายเขาอ้างว่าเขาก็พยายามจะฆ่าตัวตายตามนะคะ
อ่า
พยายามจะเอาเชือกผูกคอกับขื่อแต่พ่อตามาห้ามเอาไว้
ครับ
ตำรวจตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนายอาสาไม่มีสารเสพติดอะไรค่ะเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเลยนะคะครอบครัวก็รับศพผู้เสียชีวิตจากโรงพยาบาลมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเป็นศาสนาคริสต์นะคะ ทีมข่าวของเราได้เจอกับพ่อของผู้ตาย
ครับ
นายพระเจอายุห้าสิบเก้า ก็เล่าให้ฟังว่าบ้านของพ่อก็อยู่ใกล้กับบ้านของลูกสาวที่เขาอยู่กับลูกเขย ตอนเช้าประมาณตีห้าได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก็เลยรีบวิ่งมาดูเปิดประตูเข้าไปในบ้านสิ่งที่เห็นคือลูกเขยพยายามจะผูกคอตายกับขื่อบ้านจริงๆ หลานสาวสองคนก็ตื่นแล้วก็ตกใจร้องไห้กันใหญ่เลยเห็นร่างแม่อยู่ข้างๆก็ร้องไห้
อืม
พ่อก็เลยบอกว่าตะโกนเรียกชาวบ้านแถวนั้นให้มาช่วยพาลูกสาวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ช่วยกันจับตัวนายอาสาไม่ให้ฆ่าตัวตาย
ครับ
พ่อบอกว่าก็แปลกมากก่อนหน้านี้เห็นเขาก็รักกันดีช่วยกันทำมาหากินช่วยกันปลูกข้าวโพดแต่ระยะหลังนายอาสาเริ่มมีอาการแปลกๆอะค่ะ
กลัวว่าไปไปหนีไปฆ่านี่จังมา
อ๋อกลัวกลัวกลัวคนจะมาฆ่า
อืม แม่ละ
กลัวคนจะมายิงตัวเอง
แล้วเมียว่าเมียมันมีกี้แต่มันนี่
อ๋อ
เออ
หึงหวง
เอออย่าอ้าเราได้
ว่าภรรยามีกิ๊ก
แม่
อ๋อเป็นโรค
โลก
ซึมเศร้า
ใช่ไหมล่ะคะ
อืม แล้วเป็นโรคเครียด
ไปเตือนนะ
เป็นโรคเครียด
เกี้ยเออแม่ละ
ครับผม
ลูกสาวเคยบ่นให้พ่อฟังค่ะว่าสามีขี้หึงมาก พ่อบอกว่าพ่อก็เคยบอกลูกว่าใจเย็นๆมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากัน
ครับ
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนพี่ชายนายอาสาก็บอกว่าก่อนหน้านี้น้องมีอาการเครียดๆค่ะ
ไปโรงพยาบาลครับ
ครับไปครับ
มีอาการที่คิด คิดฆ่าตัวตายไหมครับ
มีครับ
มี
มีเป็นมีเทื่อสองเทื่อแล้วครับ
มีครั้งสองครั้งแล้ว ที่ผ่านมา
ครับ
อ๋อ ครับ
เมื่อเช้ามีเมีย ฆ่าเมียตายแล้วก็ตัวเก่าก็เอาเชือกขึ้นมาห้อยคอนี่บนนี่ครับ แล้วก็พี่สาวมาช่วยครับ
เพื่อนบ้านก็สลดหดหูใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเพื่อนบ้านบอกว่าแปลกใจมากปกตินายอาสาเป็นคนดีนะไม่เคยมีปัญหากับใครเลยแต่ช่วงหลังๆเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยสุงสิงไม่ค่อยคุยกับใคร
มีอาการที่คิด คิดฆ่า เครียดนี่เกิดจากอะไรครับ
เอ๊ะเล่นจะหา
ปัญหาหนี้สินมีไหมครับ
เลือดเป็นนี่สี่กันไหนได้เปรี้ยวกะอ่ะชูนั่นเนี่ยเปี้ยบัตรชูบัตร
ปตเสยปตชมปกจะตบะยะชมตัดชมปกจะตบะปลอด
มัน
อามีออรรรนะคลีเลกาดา
เออมันจะถ้าสงสัยว่ามันจะ ถ้ากินมันถ้าจะกินน้ำพ่อนะที่เป็นเมนนั่นนะ
อืม
อืม
ก็มีกิน ยาบ้าบ้าง
ครับ
บางครั้ง
ครับ
เครียดนี่เกิดจากอะไรครับ
สำหรับร่างของผู้เสียชีวิตจะฝังที่สุสานคาทอลิกบ้านม่วงหลวงนะคะ
ปัญหาหนี้สินมีไหมครับ
ครับ
เลือดเป็นนี่สี่กันไหนได้เปรี้ยวกะ